เดี๋ยวเราจะอบสมุนไพรกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้วยตองนะครับ เป็นสมุนไพรชาวบ้านนะครับ ก็จะเปลี่ยนชุด นะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปล้างตัวแล้วก็เข้าอบสมุนไพรเหมือนซาวน่านะครับ ผมเราจะไปดูแล้วก็เอากล้องเข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ ไปเร็วเปลี่ยนชุด ก่อนนะครับผม เพื่อปรับอุณหภูมิครับ ล้างตัวก่อนนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้า ที่อบ สมุนไพรกันนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปนะครับผมเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพบรรยากาศข้างในโอ้ย โอ้ตายแล้ว ฝากหน่อยนะครับ ตอนนี้ เข้ามาแล้วนะครับ ควัน กำลัง จะเดือดเดือดอยู่นะครับ โอ้โห ตอนนี้เรา ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ ก็เป็น สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ กลิ่นก็จะมี กลิ่นของ ตะไคร้นะครับ สมุนไพรชนิดอื่นๆนะครับ อาจจะมีไพล นะครับขมิ้นด้วยนะ ก็อยู่ข้างใน ขณะห้องอบสมุนไพรก็จะบุด้วย พลาสติกนะครับ ง่ายๆชาวบ้านนะครับผมแล้วก็จะมีที่นั่ง นะครับเชิญครับเข้ามาเลย โอเค ตอนนี้เราอบผ่านพ้นเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ จะมาดูว่าทำอะไรต่อนะครับ ก็จะไปล้างตัว แล้วก็จะเดี๋ยวเข้ามาใหม่สัก2รอบนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีตอนนี้เหงื่อกำลังออกครับ บ๊ายบาย ออกไปก่อน ยอดครับ อบสมุนไพร เดี๋ยวอีก1รอบ2รอบครับเดี๋ยวอีก2รอบเดี๋ยวจะเข้าไปอีก15นาทีตอนนี้ออกมาพักก่อนนะครับ บรรยากาศ